เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับผมในตาวัชโชกับเกม Granblue Fantasy นะครับผมซึ่ง น่าจะรู้ๆกันนะครับว่าเมื่อวานตอนประมาณสักก็จริงๆต้องเรียกว่าวันนี้ตอนประมาณสักตีหนึ่งตีสองนะครับของญี่ปุ่นนะครับเขาได้อัปเดตขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ดเอาละครับก็นี่จะเป็นข่าวที่เขาบอกอัปเดตไว้ให้นะครับผมก็คือ สามารถใส่ sub aura summon ได้แล้วนั่นเองนะเคยประกาศอยู่ในตอนช่วงอีเวนต์ตอนชุดเป็นนามมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ก็ตอนนี้ sub aura summon เนี่ยช่องนี้จะมีต่อเมื่อ rank ร้อยหนึ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ถึงแล้วว่าอ่า rank หนึ่งร้อยก็จะไม่มีช่องนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ sum aura summon เนี่ยคือที่จะใส่ตรงนี้ได้ก็ต้องเป็น summon ที่มี sub aura เท่านั้นนะครับ ส่วน sub aura effect ก็คือตรงนี้จะได้ sub aura แต่จะไม่สามารถใช้เรียกใช้ได้นั่นเองนะคือเราจะมาใช้แค่ sub sub ของ summon เท่านั้น Attack and เอช พี will not be added to the party but their sub aura will take effect during battle ก็คือพวก skill พวกบวกเก้าสิบเก้าบวก stat ทุกอย่างจะไม่เพิ่มให้กับทีมเท่านั้นนะ แต่ตัว sum aura ยังใช้ได้งานได้เช่นเดิมนะครับผม เดี๋ยวต้องทำให้ดูนะ อันนี้พูดไปจะยังไม่ค่อยเข้าใจ
Okay.
อ่าแล้วคราวนี้ก็จะเพิ่มมานะครับ ก็คือเพิ่ม skin ชาร์ลอตเต้มาให้นั่นเองให้มาแลกใน Daily Shop นะครับเอาละครับนี่ก็จะเป็นหน้าห้องในปาร์ตี้นะ เพราะฉะนั้นเรามารู้จักกันก่อนแล้วกันว่า sum aura หน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ก็จริงๆเราสามารถมาดูที่สล็อตนี้ได้เลย เพราะเขาจะแยกให้เห็นชัดเจนนั่นเองนะว่า sum aura เป็นไงอ่ะกดฟิลเตอร์ออกกดออกให้หมด เนี่ยก็จะคือส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอาคารัมหรือตัวพิเศษนั่นเองนะ แล้วเรากดเข้าไปเนี่ย ให้เราอ่านที่คำว่า sub นี่ครับ นี่แหละก็คือ sub aura ที่เราไว้ใช้นะ ก็อย่างอันนี้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ boost to double attack rate นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวก็จะมีความสามารถต่างกัน เราต้องมานั่งเช็คดูนะครับว่าเราจะใส่อันไหนนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ในปาร์ตี้ผมเนี่ยผมจะใส่ sum aura ตัวนี้นะครับ Red Hair หรือเซ็กเทานะจะมี sum aura ที่เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ boost to fire R เอช พี นั่นเองนะครับผมก็ได้เลือดเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับอ่า sum aura ที่จะใส่แค่ออร่าเท่านั้นอย่างอาคลัมที่เป็น Devil นะครับผมบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถามว่าถ้าเราใส่ใน sum aura เนี่ยตัวเลขจะเพิ่มขึ้นไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนปาร์ตี้ปกติเลือดเท่าไหร่นะครับผม อ่าเรามาดูนะครับตอนนี้ปาร์ตี้ปกติผมอยู่ที่ สองเจ็ด สองแปด สองศูนย์ สองสาม นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปใส่ Devil เพิ่มว่ามันจะเพิ่มอีกไหมนะครับผม โอเคนะครับก็นี่เราจะใส่เข้ามาได้เห็นไหมครับจะกลายเป็น สองเก้า สามศูนย์ สองสอง และ สองสี่ นั่นเองนะครับผม ก็จะทำเห็นได้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เห็นแต่เราจะไม่สามารถกดได้นะเพราะว่าเราไปใส่ในช่อง sub aura นั่นเองนะครับผมเราจะไม่สามารถเอามากดใช้ได้นะครับผม และคราวนี้เราจะมาหามนต์อสูร sup กันนะครับผมก็หาของฟรีนะครับก็จะมีอยู่แน่นอนนะครับก็คืออาคารัมนั่นเองกดเข้าไป เลือกมาที่อันล่าง อยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไง Fox Summon นะครับกดเข้าไปเนี่ย มันจะมีมนต์อสูรอาคารัมให้เราทำนั่นเองนะอันนี้คือสามารถไปใช้เป็น sup ได้เราทำแค่ เอส อาร์ ก็พอนะเพราะจะมีขั้นอย่างขั้นสีเนี่ย มันเป็น เอส เอส อาร์ ก็จริงเห็นไหมครับเราต้องเสีย Starlight Stone ซึ่งไอ้ Starlight Stone ในสำหรับผู้เล่นใหม่มันสามารถไปใส่มนต์อสูรที่ดูมีคุณค่ามากกว่าตัวพวกมนต์อสูรของอาคารัมได้เช่นเดียวกันนะซึ่งตอนนี้นะถ้าเกิดเป็น เอส อาร์ เนี่ยเราจะได้ซัม sup aura อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเลือดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็น สี่ดาวหรือเป็น เอส เอส อาร์ ของเขานะก็จะเป็น Boost to Y R เอช พี ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องถามกับท่านผู้ชมว่ารู้สึกคุ้มค่าไหมเสีย Starlight Stone กับซัม sup aura เพิ่มอีก ยี่สิบ นั่นเองนะครับผม ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ผิดนะคือการที่เราทำมนต์อสูรอาคารัมเพื่อเอา character อาคารัมก็ไม่ได้ผิดนะครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าจะหาฟรีได้นะสำหรับท่าแสงก็คือให้เรากดที่มาเกม Extra นะครับมันจะมี Side Story ตรงนี้ กดเข้าไปนะครับผมแล้วดูว่าเนื้อเรื่องเราไปถึงอันนี้หรือเปล่านะ ก็จะมีเดี๋ยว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 นี่ Paradise Lost นะครับผมให้เราถ้าเรามี Paradise กดเข้าไปนะเล่นเล่นเนื้อเรื่องเราจะมีมนต์อสูรให้แลกนั่นเองก็คือของซาดันฟอนนะครับผม ซึ่งซาดันฟอนแลกมาเราจะได้อะไรนะครับเห็นไหมครับเขาจะมี sup aura ที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Boost to Life Ally เอช พี นั่นเองนะเพราะใช่ว่า อ่ามันจะมี อ่ามันจะมีซาดันฟอนให้แลกนะครับผมส่วนซาดันฟอนมีความสามารถในการ sup aura ทำให้เพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของธาตุแสงแต่ถ้าเต็มมันจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่า sup เลือดธาตุแสงอ่ะในอาคารัมไม่มีให้นะอาคารัมให้แค่เพิ่มพลังโจมตีต่อธาตุมืดนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ซัม sup แบบฟรีๆของธาตุแสงก็ อย่าลืมมาทำตรงนี้กันครับ side quest อ่าแล้วคราวนี้เราก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับประเภทของซัมออร่านะก็จะมีบวก damage cap นะครับที่ผมไม่รู้ว่ามันสามารถใส่ซ้อนกันได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่ม double attack อย่างตัวฮาริเอลกับมาริเอลนะเพิ่ม double attack rate นั่นเองนะก็สามารถเอามาใช้ได้เพราะเป็น skill กดอะข้อเสียคือเขาไม่เห็นไหมมันเป็นมนต์อสูรที่ไม่สามารถ resummon ได้เพราะใช้ได้แค่ครั้งเดียวอาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นอาจจะดีกว่านะถ้าอยากได้ sup ของ สิบเปอร์เซ็นต์ boost damage ไอ้ boost double attack ถ้าเป็น triple ผมว่ามันจะดูดีกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีแบบเพิ่ม เอช พี นั่นเองพวกอาคารัมจะให้ เอช พี นะครับผม แล้วก็อาคารัมจะมีสองประเภทคือให้ เอช พี กับเพิ่มพลังโจมตีนะเนี่ยมันจะมี Amplify เมื่อโจมตีธาตุลม ซึ่งถ้าเกิดเป็นธาตุอื่นก็จะธาตุตรงข้ามนั่นเองนะมันจะมีสองประเภทให้ แล้วก็จะมีประเภทที่ใช้ Aura Crest นะครับผมคือพวกนี้ ที่ถ้าเกิดมีจำนวนเยอะเท่าไหร่จะได้ damage เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ สูงสุดคือ สิบห้า ก็คือ ห้า อันได้ สิบห้า นะครับผม ซึ่งอันในเคสนี้อย่างที่บอกครับว่าอันเนี้ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราไม่มีตัวสร้างหรือเราไม่มีอาวุธของพวก Dark Opus เนี่ย เราจะไม่มีที่เก็บเหรียญเพราะงั้นสุดท้ายยังไงเราอาจจะต้องใช้เป็น main เพื่อให้กด skill ทุกครั้งแล้วมี อ่าไอเฮลไอพวก crest ขึ้นมาให้เก็บเป็น stack นั่นเองนะครับผม
Okay.
แล้วก็จะมีพวก damage cap ไปแล้วอ่าก็จะเหลืออะไรนะ น่าจะเหลือพวกแปลกๆ อย่างเช่นของคางูยะเนี่ย บวก สิบเปอร์เซ็นต์ boost อี เอ็กซ์ พี นะครับผมเผื่อเราไม่รู้จะใส่อะไรเลย เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะ พวกนี้ก็จะมีพิเศษอีกหน่อยอ่าตอนนี้ที่ผมมีพิเศษอีกนิดนึงก็จะใช้ใช้ใช้ได้เฉพาะสำหรับธาตุดินนะ ก็คือของแมนเดรก ก็คือ Dispel Cancel Earth อ่า Effect ให้สำหรับคือตีธาตุดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขียนอยู่แล้วนะครับ เขียนว่าธาตุดิน คุณไม่ควรเอาไปใส่ธาตุอื่นนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้เห็นผลนั่นเองนะครับผม
Okay.
จริงๆมันยังมีอีกหลายตัวนะ ซึ่งผมไม่มีนั่นเองนะ ก็ทดลองกันดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนน่าใส่ไม่น่าใส่นะ จริงๆยังก็จะมีอย่างเบเรียนเนี่ยเอาไปใส่ได้เพื่อเอา damage แถมเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย supply supplement damage up to หมื่นห้าพันนั่นเองนะ แต่นี่คือผมยังไม่ครบสี่ดาวไง มันเลยรู้สึกยังเบาไปหน่อย แต่ถ้ารู้สึก เป็นสี่ดาวจะแรงกว่านี้นะ แต่ข้อเสียคืออย่างที่เห็นครับ คือจะลด Max เอช พี ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ถ้าเกิดทีมไหน ตายง่ายหรือหลบไม่เก่งเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่นะ แต่ถ้าเน้น damage รัวๆ ผมก็คิดว่าของเบเลียนสาย sup ก็ไม่เลวเช่นเดียวกันนะครับผม เอาละครับ คราวนี้เราก็จะมาที่ Daily Point กันนะครับผม นี่อยู่ใน shop แล้วมี Daily Point ซึ่งเราจะมาดูนั่นก็คือ skin นั่นเองนะครับผม ตอนนี้มี skin อยู่ สอง อันที่จริงๆมันมี สาม ใช่ไหมมีคาริส ซึ่งผมแลกเอ๊ะมีสี่ดิมีคาริสมีเซต้ามีซิกฟรีดเนี่ย แล้วก็มีชาร์ลอตผมแลกไปแล้วสองเพราะมันจะเหลือสองของมันจะแลกให้หมดแล้วกันนะครับ และแน่นอนนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ ไม่ได้อยากได้ skin อย่าลืมครับ เรามาแลกอาวุธแทนดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเปล่า เนี่ยมันจะมีอาวุธให้แลกอยู่ตรงนี้นะ
Okay.
เดือนละครั้งก็เก็บเก็บไว้นะ login หนึ่งวันได้สิบนะครับผม ก็ประมาณ สิบห้า วันก็คือครึ่งเดือนคุณได้นี่หนึ่งชิ้นแน่นอนนะ โดยที่คุณไม่ต้องไปตีอะไร เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นวิธีฟาร์มอาวุธอย่างหนึ่งง่ายๆแล้วกันนะ เพราะ skin ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู skin ก่อนหน้าตามันจะมีอะไรพิเศษนะครับผม โอเคนะครับ คราวนี้เราก็จะมาอยู่ที่หน้าทดลองนะ ก็นี่ผมเปลี่ยนเป็น skin ให้เรียบร้อยแล้ว ก็กดกดดูให้หน่อยแล้วกันนะ ว่าถ้ามาประมาณไหน
遅いであります。ここは自分にお任せを。容赦はしないであります。
โอเค คราวนี้เราจะมาดูเป็นท่าไม้ตายกันนะครับผม
聖騎士の力を見よ。ノーブルエクスキューション。
อ่าก็จะประมาณแค่นี้นะ อย่างของซิกฟีดเนี่ยก็เหมือนย้อมแมวขายเช่นเดียวเดิมนะ ก็คือมันจะเป็นท่าเดียวกับซิกฟีดธาตุไฟนั่นเองนะแค่ใส่หมวกกับถอดหมวกนั่นเองนะ ส่วนชาร์ลอตนี่ก็แทบไม่เห็นอะไรความแตกต่างเลยก็ ดีแล้วครับที่แกนบูนี่เขาเลิกทำให้เป็นตู้หยอด skin นะ เพราะว่าคุณทำมาแค่นี้ผมว่าโดนด่าแน่นอนนะ เพราะว่ามันไม่ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างของ skin เลย มัน มันเทียบกับไอ้ที่เราไปซื้อบางอันยังไม่ได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้คือยังไงผมเลยบอกว่าการแลก skin ของ daily เนี่ยไม่ค่อยคุ้มจริงๆนะ เหมือนโดนย้อมแมวขายนั่นเองนะ มันเปลี่ยนแค่ภาพ art ซะมากกว่านะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากเก็บเป็นคอลเลคชันก็แลกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะหาผมไม่เตือนนะ เอาละครับนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของการอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมก็ถ้ามีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดต้องฝากขออภัยและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับว่าผมพลาดตรงไหนไปบ้างเพราะมันมีหลายจุดที่ผมยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะ อย่างพวก damage cap เนี่ยถ้าใส่ซ้อนกันจะขึ้นมันเพราะบางตี้ผมยังตี cap ไม่ขึ้นนั่นเองนะยังไม่สุด เพราะฉะนั้นผมเลยไม่อาจจะวัดได้เพราะก็อาจจะต้องให้ท่านผู้ชมที่สามารถทำได้หรือทดลองได้ช่วยทดลองแทนนะครับผม แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับผู้เล่นระดับกลางแล้วกันนะเพราะว่าต้องการ rank ประมาณร้อยหนึ่งขึ้นไปก็คือน่าจะเล่นมาสักพักแล้วแหละ เราก็จะมีตัวช่วยในการทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถใช้มาสูนที่เราแบบโอ้ตัวนี้ก็อยากใช้ตัวนี้ก็อยากใช้ตัวนี้ซับอ่าซัมตัวนี้ก็อยากอ่าอะไรซัมออร่าตัวนี้ก็อยากใช้เหมือนกัน ก็เขาก็เลยเพิ่มให้อีกสองช่องนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมและที่สำคัญนะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดผู้ชมท่านใดที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม Granblue Fantasy กันต่อไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย